พาไปชมชุดน้ำชาอายุ 200 ปีราคาหลักแสน
ตอนนี้ราคาอัพขึ้นมา 10,000 15,000 20,000 30,000 แล้วแต่รุ่น
ฮะ จริงเหรอครับ ได้เลยครับ ไม่ใช่ได้ซื้อนะ คือที่บ้านอ่ะเอามาขายเลยตอนนี้คือมันขึ้น
เอามาขายเลย
<laughs> วันนี้คุณแม่เลยบอกว่าคุณแม่อยากจะมาเดินช้อปปิ้งมาดูอะไรครับ
มีคนถามมาเยอะไงว่าแม่ซื้อชุดน้ำชาที่ไหน
เวลาเราดื่มชามันชุดน้ำชามันสำคัญขนาดไหนครับ
ชุดน้ำชาแหมมันก็ได้สุนทรีอะนะ มันก็แบบจิบไปชุดสวยไปมันก็อร่อยไปครึ่งหนึ่งละ
คุณแม่พามาที่ไหน
ทีออลิก้า
ทีออลิก้า
ถนนเสรีไทยนะคะ
ครับ
ที่นี่ชุดชาเยอะมาก แม่ซื้อเข้ามาเป็น10 ปีแล้ว แต่ที่บ้านมันเก่าไปแล้วไง ตอนนี้เขามีชุดใหม่ๆ
ชุดใหม่เขาบอกชุดใหม่เนี่ยอันนี้ทำมาแล้ว50 ปี ชุดที่บ้านเนี่ยก็เป็นชุด เก่าที่ใหม่สำหรับเรา วันนี้มาหาชุดเก่าที่จะเป็นใหม่ที่บ้านอีกอันอ๋อ
สำหรับบ้านเราถูกต้องสลับไปสลับมาชีวิตมันจะได้สดชื่น
มีงบในใจไหมครับ
ไม่ต้องมีงบเลยมากับเสียมีงบเพื่อ
อ๋อ
ไม่อั้นอยู่แล้ว แม่อยากได้ตู้เนี้ย คุยแล้วเรียบร้อยส่งให้ถึงที่
ไหนใครบอกมันบอกว่ากินชาครับ อันนี้คือตู้อะไรล่ะครับ
ตู้โชว์
เอาอันนี้แนะนำไปเอาสวัสดีครับ
พี่อ้อนคะพี่อ้อนลี่ค่ะออลิก้าค่ะ
อันนี้คือตู้อะไรล่ะครับ
ก็ อันนี้จะเป็นตู้จีน ตู้มาจากจีนเลยค่ะแม่โอ๋เขาอยากได้
ครับผม แต่เป็นทรงแบบเป็นทรงวินเทจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแม่โอ๋อยากจะไปโชว์ถ้วยชามที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าแม่โอ๋ซื้อมาเยอะมากยังไม่ได้โชว์เขาเก็บมานานมากเขามีที่ซุกไว้เยอะมาก
เปล่าที่บ้านไม่มี
ซุกไปด้วยครับ
ซุกไว้ที่
เท่าที่ผมเห็นในตู้ก็เยอะอยู่แล้วนะ
เยอะเยอะเยอะ
มีซุกไปด้วยครับอ๋อ
เยอะค่ะแม่โอ๋มีเก็บไว้เยอะ
ซื้อจนเขาไม่ยอมขายอะจัดนะคะชุดนี้
ค่ะเดี๋ยวไปจัดถ้วยให้ค่ะแม่
อันนี้คือจัดทั้งชุดชาเลยตู้ครับ
อ๋อไม่เฉพาะตู้ค่ะ
เฉพาะตู้อ๋อ
เพราะว่า
ไม่ขาย
ชุดแบบนี้มันธรรมดาไปสำหรับแม่โอ๋แม่โอ๋เขามีสวยๆอยู่แล้วค่ะจะเอาไปจัดตู้
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่คือชุดนี่คือผมว่ามันสวยแล้วอ๋อนี่คือยังเป็นชุดแบบ normal จริงเหรอครับ
ธรรมดา ค่ะแม่โอ๋เขาจะไม่ชอบธรรมดาแบบนี้
ปกติอยากดูว่าชุดชาที่แบบเขาดูตรงไหนครับว่าความสวยงามหรือว่าความแพงของแต่ละอันเราอยากรู้มันต้องสังเกตตรงไหนครับชุดชา
อ๋อ อ๋อ ชุดชามันจะสังเกตง่ายๆเดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะได้ครับ
คือชุดชาเนี่ยจะดูง่ายๆนะคะถ้าอย่างเงี้ยครบเซตมันจะดูได้ที่ตรงหูจับกับทรงกาเขาจะมีบอกเลยถ้า pattern นี้จะอยู่ในช่วงปีพศนี้ pattern นี้หูจับแบบนี้จะอยู่ในปีพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นของแบรนด์อังกฤษนะคะ Rockingham ปี
ครับผม
1815 อันนี้ก็จะเป็นของ Spode ก็จะอยู่ในช่วงปี 1825
โอ้นี่200 ปีแล้วสิครับ
200 ปีค่ะประมาณนี้
เพราะอันนี้ 2025 อ๋อ
ใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่ถ้าซื้อทีต้องซื้อเป็นเซ็ตเพราะมันเหมือนมันใช้ร่วมกันเพราะมันมีทั้งที่รองถ้วยมีถ้วยกาแฟมีเขาเรียกว่าอะไรบ้างครับ
ใช่ จะมีกา มีหัวน้ำตาลเหยือกนมแล้วก็จะมีที่เทกากชาจะมีครบเซตเลย
น้ำตา แต่นี่เขาโชว์นะไม่ขาย
ก็ถ้าเจ้าของที่เขาเจอกันจริงๆเราก็ขาย
เราก็ขาย
เราก็ขายต้องคนชอบจริงๆแล้วสะสมจริงๆอย่างแม่ชอบแต่แม่จะเน้นใช้จริงด้วยแม่จะเน้นเป็นสไตล์วินเทจเป็นดอกไม้ก้นถ้วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแม่มีเยอะเมื่อก่อนเขายังไม่ฮิตแม่เก็บไว้เยอะมากพอตอนฮิตปุ๊บราคาขึ้นสูงปุ๊บก็เลยบอกแม่หยุดซื้อก่อน
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อช่วยชานี่คือเป็นมูลค่ามันขึ้นในทุกๆปีจริงเหรอครับก็คือคล้ายๆเป็นเหมือนกับนาฬิกาเหมือนกับอะไรที่เรา investment ขึ้นทุกๆปี
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ ตอนที่น้องโตเจอกันที่แบบร้านเก่าที่มาคุณแม่มา
จำได้ครับ
คุณแม่ซื้อแรกๆสมัยก่อนมันยังพันกว่าบาทตอนนี้ราคาอัพขึ้นมา10,000 15,000 20,000 30,000 แล้วแต่รุ่น
ฮะ จริงเหรอครับ อ๋อบางรุ่นที่คุณแม่ซื้อไปกี่ปีก่อนนะครับน่าจะมี4 ปี
10 เกือบ10ปีแล้วนะ10 ปี
สิบสิบแล้ว
10 ปีก่อน
ค่ะ
ตอนนั้นซื้อพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
ตอนนี้ขึ้นหมื่นแล้วอะครับ
หลักหมื่นค่ะหลักหมื่น20,000แล้วแต่รุ่น
นอกจากความมันเป็นความชื่นชอบที่เป็นคอลเลกชันแล้วมันคือหนึ่งในคล้ายๆ invest มัน value มันขึ้นทุกปี
ใช่ใช่
ได้เลยครับไม่ใช่ได้ซื้อนะคือที่บ้านอะเอามาขายเลยตอนนี้
เอามาขายได้เลย
มันขึ้น
ถ้าให้แม่หยิบนะนี่แม่ชอบอย่างนี้เนี่ย
นี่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 
เห็นไหมมันมีลายแบบ เนี่ย
แม่ลองกรีดนิ้วสวย
อ๋อเป็นลายอย่างนี้คุณแม่ชอบลายอย่างนี้เหรอครับ
ๆใช่ค่ะคุณแม่มีหลายใบ
ดูมันดูมีอะไรอ่ะดูแบบโอ๊ยมองไปสวยเห็นไหมคะ ข้างนอก สวยหมดสวยใช่ไหม เนี่ย ดูลายแค่เนี้ยมีความสีทองหรือสีอื่นก็มีสวยสีชมพูก็สวยอย่างนี้แม่ก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาขายให้ทีละใบสองใบนะเขาไม่ขายให้หมดนะคะขอบอก
อันนี้ถ้าเกิดคนที่ต้องการแบบเริ่มสะสมชุดน้ำชาครับต้องควรเริ่มที่อันไหนครับ
ค่ะ ค่ะ คือต้องเริ่มที่เราชอบก่อนแล้วก็ใช้จริงก่อนแนะนำพอเราได้อันที่ชอบแล้วใช้จริงมาแล้วเราจะรู้สึกชอบมันแล้วเราค่อยมาดูอันที่เราจะสะสมสะสมเนี่ยเราจะใช้เป็น
เออ ค่อยๆ
asset ในวันข้างหน้าเหมือนแม่โอ๋วันหนึ่งแม่โอ๋เบื่อพันกว่าบาทก็อาจจะ5,000 10,000 20,000แต่ถ้าเราแบบเราอยากจะเล่นเลยแล้วเราไม่รักมันไม่ชอบมันได้มาเราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน
อ๋อ อืม
ร้านทีออริก้าค่ะอยู่ที่ริมถนนเสรีไทย40
มาได้ทุกวันค่ะของสวยมาก
เป็นคาเฟ่ด้วยถูกไหมครับชอบไปคาเฟ่ด้วยคือมาเดินเล่นมานั่งเล่นโอ้ถ้าเกิดคนที่ชื่นชอบแบบชุดชายเนี่ยคงแบบเดินได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะเป็นคาเฟ่ด้วย ใช่ใช่ค่ะ
จิบชาไปทานเค้กส้มไปแล้วก็เดินดู คุณต้องได้ของแน่ๆรับประกัน
อืม
ติดไม้ติดมือแน่นอนขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่
ค่ะขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณ
ออนมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดจาจะเอาไหมครับ
เอาที่
อุ้ยตอบแบบ
ตอบได้
ไม่คิดเลย
ไม่ต้องคิดของนี้ต้องตอบไว
อุ้ย แล้วเรากลับไปที่บ้านจะได้ชิมชาไหมครับ
ได้ชิมเดี๋ยวดูว่าเวลาถ้วยชาสวยๆเนี่ยทานกับอะไรมันถึงจะอร่อยแล้วเราจะได้อรรถรสยังไงสุนทรี
ต้องทาน กับคนสวยสิครับ
แน่นอน
ถึงจะอร่อย
ถูก
ซึ่งก็คือ
แม่ ทานกับเมียก็ได้อีกรสหนึ่งทานกับแม่ก็อีกรสหนึ่งจบ กลับมาที่บ้านแล้วเราก็จะมาชิมชากันว่ามันจะสุนทรียังไงใช่ไหม
สุนทรีเลยครับ
สุนทรีนี่ไงดูนี่ของแม่เองนะ
อ๋อชุดของแม่หน้าตาเหมือนที่ร้านเขาเลยนะครับ
อันนี้ <coughs> นานแล้ว
อ๋อนานแล้วแต่ซื้อที่ร้านนี้อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะหาว่า หาว่าเราซื้อ
เอาคุณแม่ลงให้
เพิ่งซื้อมา
ชิม
เห็นไหม
อ๋อ อันนี้คือเรากินอุ๊ย
เห็นไหมหอมใช่ไหม
หอม ชาอะไรครับ
อันนี้ชา มิ้นท์แต่ถ้าจะกินชาดีๆเนี่ยต้องกินกับแครกเกอร์
อ๋อต้อง
ดีๆมีคุณภาพและมีชื่อเสียงมายาวนานนี่
อะไรครับ
เคยเห็นไหมครับฮับเสง
อะไรครับ อันนี้เหมือนเราเห็นมันตั้งแต่เด็กๆป่ะครับ
เคยซื้อตั้งไว้นั่นแหละเวลาหิวเนี่ยไม่มีอะไรทานใช่เนี่ยฮับเสงนะคะรสชาติที่ขายดีที่สุดเป็นครีมแครกเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์และมี
ตอนเด็กๆอ่ะใช่ไหมครับ
sugar cracker ที่เป็นออกเป็นสีแดงๆอีกรสชาติหนึ่ง
อ๋ออันนั้นจะหวานๆนิดนึงใช่ไหมครับจะมีน้ำตาล
ใช่อันนั้นเด็กๆเด็กๆจะชอบแต่เราเนี่ยมีความหวานแล้วเราก็ไม่เพิ่ม
อ๋อ กินด้วยดีกว่า
เอาก็จะแกะให้
ผมบอกให้คุณแม่แกะช้าพอแล้วไหมคุณแม่ดูเล็บคุณแม่สิคุณแม่แกะอะไรก็แกะช้าคุณแม่แกะอะไรแกะช้าหมดเพราะเล็บไง
ไม่ใช่คนเราเนี่ยต้อง slow but sure
อ๋อเวลากินก็ต้องกินกับชาเหรอครับ
ยามบ่ายหรือตอนเช้าเนี่ยถ้าตื่นมาเนี่ย
อืม
เราไม่รู้จะทานอะไรใช่ไหมทานกาแฟแล้วก็แครกเกอร์
คือมีความ
มีความกรุบกรอบ
กำลังดีเลยกำลังกรุบกรอบกำลังดีแล้วหอมละมุนด้วย
รสชาติเหมือนเดิมไหม
นึกถึงตอนที่กินตอนเด็กตอนที่แบบเด็กๆหิวกลับมาไม่มีอะไรกินแล้วต้องรีบกิน
รู้สึกผิดมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นคือกลับมาจากบ้านจากโรงเรียนแล้วหิวมากข้อดีคือมัน easy to go ไงคือเมื่อหิวเมื่อไหร่คือเปิดกินก่อนไงนี่คือผมไม่ได้พูดแบบอย่างนั้นผมหมายความว่าแบบกลับมาบ้านไม่มีอะไรกินรีบกินก็คือหิวก็กินอันนี้พกติดตัวกินนี้กับชากินนี้กับกาแฟเข้าสุดหรือว่าจริงๆถ้าตอนเด็กๆนะครับเอาแบบตอนเด็กนะหรือว่าคุณจะกินนี้แล้วก็ราดนมข้นหวานอร่อยสุดๆกินได้เด็กๆชอบแล้วก็จะอร่อยไปอีกแบบด้วย
เฮ้ยแม่หมีไม่ต้อง
เห็นป่ะ เร็วอย่าเล่นตัวอย่าเล่น หวานกว่านมข้นอีกหวานกว่าป้อนภรรยาคือป้อนแม่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโทษหน่อย อย่าจับ
เดี๋ยวมัน ยกออก
ไม่ยกออก ใช้ได้ไหม จากมือลูกชาย
ได้อยู่
แกะเองกับมือ
ยายกับมือขอตู้ใบหนึ่ง
ฮะ แม่ไม่ได้ซื้อสีแดงมาเหรอครับ
มีสีแดงแม่ก็ซื้อมา
ขอเบิกตัวสีแดงได้ไหมครับ อุ้ยตืดสีแดง
อันเนี้ยถ้ากินกับน้ำชาหรือกินกับกาแฟเนี่ย มันจะพอดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีน้ำตาลอยู่มันเราทานกาแฟทานชาไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมแล้วกินนี่กาแฟคำหนึ่งนี่คำหนึ่งพอดี
ใช่เลย ดีไหมครับหวาน แหม เริ่มไม่ขัดเขินละ ที่อร่อยขนาดนี้นะครับไม่แปลกใจเลยครับเพราะว่าฮับเจงนะครับเขาได้รางวัลการันตีทางด้านคุณภาพนะครับจาก Mondial Selection ประเทศเบลเยียมถึง 29 ปีซ้อนครับ
มีให้เลือกหลายขนาดตามความต้องการหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วไปค่ะ
กินได้กับทุกอย่างจริงๆจริงๆคืออาหารเป็นอาหารว่างที่แบบพกใส่กระเป๋าเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็กินได้ครับเป็น snack ที่แบบ
ในรถอ่ะดีสุด
กินแล้วอิ่ม วันนี้นะครับได้ชุดชาได้พาดูชุดชาผมเชื่อว่าหลายๆคนแบบวัยเกษียณหลายๆคนคงชอบสะสมเครื่องชาแล้วกันครับคุณแม่มีคำแนะนำในการเลือกหรือว่าซื้อมาเลยเพราะราคาขึ้นด้วยถูกไหม
ซื้อมาเลยค่ะถ้าชอบซื้อเลยอย่าไปคิดนาน
ถ้าชอบไม่มีคำว่าแพง
invest invest
แหมรู้ด้วย
เหมือน invest invest
invest แปลว่าอะไรครับ invest
invest ลงทุนไปก่อน แต่จะมีคนซื้อเปล่าไม่รู้แต่เราชอบเอาความสบายใจเราชอบถอยเลยอย่าช้า ช้าแล้วอด จริง
แล้วมากินกับ
ชาดีๆนะคะกับแครกเกอร์ดีๆนะคะ สุดยอดมีความสุข
ไม่ให้เครดิตกับคนที่นั่งกินด้วยเลยเนี่ย
กับนั่งกับหนุ่มหล่อๆ
โอ้
แต่เขามีคู่แล้วอย่างเงี้ยก็ยังอร่อยอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ